สิ่งที่คนเข้าใจผิดในการดูแลสุขภาพ ส่วนใหญ่มักก็จะดูแลปลายเหตุนะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราย้อนตำราตอนสมัยเรียนก็คือ เราต้องดูแล ที่ต้นก็เรียกต้นทางก็คือดูแลระดับเซลล์ เพราะปกติแล้วเนี่ยนะคะที่เราเรียนมาก็คือเซลล์เนี่ยเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือรวมตัวกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ เสร็จแล้วก็รวมกันกลายเป็นอวัยวะทั้ง 32 และก็กลายเป็น 10 ระบบนะคะ แล้วก็รวมเป็นร่างกายของเรานั่นเอง และภายในเซลล์เนี่ยก็ประกอบไปด้วยน้ำสารอาหารออกซิเจน พลังงานนะคะ การดูแลสุขภาพเนี่ยต้องดูแลแบบองค์รวมนะคะ แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงการดูแลในส่วนของการชาร์จพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่เซลล์นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะต้องอาศัยนะคะ คลื่นความถี่เดียวกันที่สอดคล้องกับร่างกายนั่นก็คือเครื่อง iTeraCare เครื่องนี้นะคะที่เป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเป็นคลื่นเทราเฮิรตซ์นะคะที่อยู่ระหว่างคลื่นไมโครเวฟและคลื่นอินฟราเรด คลื่นเทราเฮิรตซ์ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันในปีคศ 1980 และสามารถผ่านเซลล์ได้ลงลึก 20-30 เซนติเมตร และที่สำคัญเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อเซลล์ของมนุษย์ จะสะท้อนคลื่นความถี่ในระดับเดียวกันกับเซลล์ของมนุษย์ระหว่าง 2-17 เทราเฮิรตซ์ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนับล้านล้านครั้งต่อวินาที และทำให้โมเลกุลน้ำมีขนาดเล็กลงกว่า 600 เท่า และบทบาทของพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะเขาก็จะกระตุ้นหรือปลุกเซลล์ให้ทำงานนะคะ เมื่อเยื่อหุ้มเซลล์ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยถูกกระตุ้นนะคะ แล้วก็ประกอบกับเราเนี่ยเอาสารอาหารให้เขานะคะรับประทานนะคะ แล้วเราก็ทำให้เซลล์แข็งแรงพอเซลล์แข็งแรงเนี่ยเขาจะทำงานอย่างกระฉับกระเฉงนะคะ ในขณะเดียวกันเซลล์เขาก็จะขับของเสียออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะเร่งการแลกเปลี่ยนสารภายในและภายนอกนะคะ ก็เป็นการส่งเสริมการเผาผลาญของเซลล์ ฟื้นฟูหลักการทำงานของเซลล์แต่เดิมนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไปกระตุ้นพลังงานของเซลล์ทำให้เซลล์ได้รับพลังงานและส่งเสริมบทบาทการทำงานของเยื่อหุ้มเซลล์ ก็ยังกระตุ้นระบบเผาผลาญนะเมื่อความถี่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมีการสั่นสะเทือนของความถี่ของร่างกายเดียวกันเนี่ยก็จะเกิดพลังงานการเคลื่อนไหวนะคะ และประกอบกับพลังงานความร้อนที่อยู่ในเครื่องนี้นะมันก็จะแปลงสภาพนะคะทำให้อุณหภูมิเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็การเผาผลาญก็เพิ่มขึ้นอีกนะคะ และก็ยังกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและระบบเผาผลาญนะคะ ทีนี้ยิ่งการไหลเวียนของเลือดเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นเท่านั้น และยังสามารถให้สารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปออกซิเจนที่เพียงพอกับความต้องการของเซลล์ในร่างกายได้ และยังช่วยขจัดสารพิษนะคะ สารตกค้างและของเสียออกนอกร่างกายพอเราทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็ทำให้เลือดภายในร่างกายสะอาดมากขึ้น และยังได้ความสวยงาม ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่ากระตุ้นการเกิดเซลล์ใหม่ของผิวหนังชั้นนอก กระตุ้นเซลล์ผิวหนังชั้นแท้ และก็สังเคราะห์คอลลาเจน ฟื้นฟูการยืดหยุ่นของผิวหนัง ลดการเกิดริ้วรอย ลดร่องลึกจากริ้วรอยตีนกา ลดการอักเสบ บรรเทาอาการเจ็บปวด ต่อต้านการเกิดอาการแพ้